กราบสวัสดี เอฟ ซี บ่าวสอนท่าไร่ครับคลิปนี้ครับ ข้าเบิ่งแมงจีนูนครับครับอู้มือนี้มาผู้เดียวมันเอาแห้งครับ แดงคักแดงแน่เต็มเลยครับพุ่น พุ่น พุ่นพุ่น ครับพุ่น มาผู้เดียววันนี้เอาคักๆได้มือนี้ เอาครับขออนุญาตแย่ก่อนเด้อครับ อีพีสองนี่สนุกแย่เลยพี่น้อง มาผู้เดียวครับ ขึ้นเต็มเลย โอ้บ่เห็นว่า ทั้งแง่ทั้งเงินไทย บ่เห็นครับ นี่ครับสนุกแย่เลย น้องเอ้ย มานระบาด แดงเต็มต้นเลยครับ ครับ พี่สองพี่น้อง เดี๋ยวลงมาปั่นมือ เอาลงมาปั่นพี่น้องมือ เกือบเต็มบังนะครับ โอ้ยออกเบิด ออกแล้วออกแล้วโอ้ย ออกแล้ว ตกเลยออกเลยบัดนี้ อ่าเลย นี่แหละครับ บ่มีผู้มาถ่ายให้ ลำบากซะเหลือเกิน ตกดินเบิดเลย ไต่ออกเบิดมุดดินเลย เฮ้ย อุตส่าห์แย่ได้บักไหล ล่วงเลย มุดเร็วแท้เด้กับดิน <laughs> อาดเครื่องกระป๋องบินมี ครับ เป็นกำลังใจนะเด้อครับบ่าวสอนท่าไร่ครับ กำลังใจพี่น้องเลย ครับ หาอยู่หากิน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ไปเบิดเลยนี่ หมดดินเบิดเลยครับมันเร็วดีพุ่น มันเร็วดี พุ่น มันก็มันอยู่กับดินเนาะ คิดว่าอย่างไรล่ะ กระป๋องความเมื่อกี้ <laughs> ไม้แง่ยาวโพด หมดเร็วเลยครับผม ได้เขี่ยหาวบาด <coughs> เนาะ ปล่อยมันไปแพร่พันธุ์น้ำ ถ้าเบิ่งบทสรุปเด้อพี่น้องขออนุญาต แย่แมงจีนูนก่อน ถ้าถ่ายเบิ่งย่ำไปเทลงถังหมดละ โอ้ยพี่น้องเบิ่งงานนี่ เห็นบ่ เทียบเลยครับผม มื้อนี้มานครับมื้อนี้ มื้อก่อนไปแย่ไข่มดแดงมื้อนี้มาแย่ แมงจีนูนครับ เต็มเลยครับ โอ้ยเต็มทุกงานเลยใครอยู่มีผู้มากวนมื้อนี้ ซ้ำมาเอาผู้เดียว มาแล้วมาแล้ว เต็มเลยครับพี่น้อง แย่เมื่อกี้นี่ อุปกรณ์ครับปาดขวดโคกครับ ต่อกับไม้ไผ่ อันนี้ ได้การมือนี่ แห้งจังพี่น้องเอ้ย แห้งเด็กแห้งจัง ตอนนี้สามทุ่มเลย จะได้สิแย่ไปไหน อืม ทั้งทั้งแห้งเลย เต็มกระปุกโคกัน โอ้โหเอ้ยขวดสามจุดหนึ่งลิตร สามจุดหนึ่งลิตร เครื่องขวดสรอสองขวด มาหอดที่พักแล้วครับหิวน้ำแห้ง แง่บวาดบไหวเลยเลยเศร้าก่อนเมื่อย มาหากินน้ำมาเดี๋ยวเทไปเบิ่งครับ ครับ นี่ หลายๆครับมัน ไต่ ไต่ยูเงี้ยยูเงี้ยเลย เมื่อยครับมัน ปกติแง่บุเกินสองทุ่มครึ่งครับมื้อนี้ปลาเข้าไปสี่ทุ่มกว่า หลายแห้งเอาบวดเลย ใครอยู่บ่มีผู้มาญาติมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสอนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ